สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในปัญญาจารย์บทเจ็ดข้อ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าพยายามเข้าใจคนผมอยากจะอ่านจากพระคัมภีร์ฉบับแคทอลิกนะครับเข้าใจง่ายที่สุดนะครับปัญญาจารย์พูดว่าดูสิข้าพเจ้าพบสิ่งนี้เมื่อนำเรื่องหนึ่งมาเทียบกับอีกเรื่องหนึ่งเพื่อหาเหตุผลสิ่งที่ข้าพเจ้ายังแสวงหาและยังไม่ได้พบคือข้าพเจ้าเข้าใจชายคนหนึ่งในพันคนได้แต่ข้าพเจ้าไม่เข้าใจหญิงใดเลยดูสิข้าพเจ้าพบเพียงแต่สิ่งนี้เท่านั้นคือพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ให้เที่ยงตรงแต่มนุษย์ทั้งหลายได้คิดค้นกลอุบายมากมายพระคัมภีร์ตอนนี้หมายความว่ายังไงครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าตั้งใจพยายามเข้าใจคนเพราะอะไรครับเพราะมีสามสิ่งที่เป็นข้อคิดกับเราหนึ่งนะครับการที่พยายามเข้าใจคนต้องใช้เวลาและก็ใช้ความเข้าใจอย่างมากครับพระคัมภีร์บอกว่าข้าพเจ้าใช้เหตุผลหนึ่งมาหาอีกเหตุผลหนึ่งดังนั้นเองเราจะตัดสินคนคนหนึ่งด้วยเรื่องเรื่องเดียวไม่ได้เราตัดสินคนคนหนึ่งด้วยเหตุผลเดียวไม่ได้ตัดสินใครด้วยเรื่องเดียวแล้วก็บอกว่าเราเข้าใจเขาแล้วนั้นเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากลองลองคิดดูสิครับสมมุติว่าเราเป็นนักร้องเสียงเพราะทีเดียวนะครับแล้ววันนั้นเราเป็นหวัดน้ำมูกเต็มเลยแล้วเราก็ร้องเพลงแล้วเสียงร้องอีอุ้ยอุ้ยนะครับคนก็มาพูดกันบอกว่าคนนี้เสียงไม่ได้เรื่องเลยทั้งที่เราเป็นหวัดอยู่แหมคงจะไม่มีใครนะครับที่จะเสียงเพราะได้เมื่อเป็นหวัดคงจะเสียงแย่นะครับยิ่งกว่านั้นถ้ายิ่งเจ็บคอด้วยนะครับยิ่งไปกันใหญ่ดังนั้นเองเราจะตัดสินคนคนหนึ่งด้วยสิ่งที่เราเห็นทันทีไม่ได้แต่ตัดสินใครก็ตามเนี่ยนะครับเราต้องรู้จริงในตัวของเขาบางคนอาจจะพูดไม่เพราะแต่เขาเป็นคนน่ารักก็ได้เขาอาจจะเป็นคนมีน้ำใจคอยช่วยเหลือเป็นคนน่าคบ ดีกว่าคนพูดเพราะบางคนซึ่งปากหวานก้นเปรี้ยวดังนั้นเองก็ไม่แน่นะครับประการที่สองนะครับต้องยอมรับว่าไม่ง่ายที่จะเข้าใจคนอันที่หนึ่งต้องใช้เวลาที่จะเข้าใจอันที่สองต้องยอมรับว่าไม่ง่ายที่จะเข้าใจแต่ปัญญาจารย์บทเจ็ดข้อยี่สิบแปดบอกว่าสิ่งที่ข้าพเจ้าทุ่มตัวหาแล้วหาอีกแต่ข้าพเจ้าหาไม่พบก็คือในมนุษย์พันคนจะพบแต่เพียงคนเดียวพยายามเข้าใจคนพันคนเข้าใจได้แค่คนเดียวอย่างจริงๆจังๆนะครับแต่พระคัมภีร์ในตอนนี้ยังพูดต่อไปบอกว่าแต่ในพันคนนั้นข้าพเจ้าไม่เข้าใจหญิงใดเลยนะครับหมายความว่ายังไงครับผู้หญิงเข้าใจยากกว่าผู้ชายอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นความจริงหรือเปล่านะครับแต่ความจริงแล้วมันก็เป็นแบบนั้นนะครับผู้ชายเข้าใจง่ายกว่าผู้หญิงเนี่ยใช้อารมณ์มากกว่าครับแต่ผู้ชายบางคนก็นิสัยเหมือนผู้หญิงไปหน่อยนะครับอารมณ์เยอะพูดอะไรนิดหน่อยน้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 อยนะครับก็ลำบากยากเข็ญเหมือนกันแต่ว่ายังไงก็ตามโซโลมอนมีภรรยาเยอะแยะยังรู้สึกว่าเข้าใจยากไอ้ผมคิดไปเองนะครับเพราะแกมีมากเกินไปเลยเข้าใจคนไม่ค่อยเป็นดังนั้นเองเนี่ยนะครับถ้ามีน้อยๆเนี่ยจะเข้าใจได้ดังนั้นเองจะจะถึงน้ำใจเราในจุดนี้ว่าเราต้องยอมรับว่าไม่ง่ายที่จะเข้าใจคนอย่าว่าแต่เข้าใจเขาเลยครับบางครั้งเขาเองก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันดังนั้นเองเราจะไปเข้าใจเขาเนี่ยคงจะยากยิ่งกว่าอะไรอีกครับอันที่หนึ่งนะฮะการเข้าใจคนต้องใช้เวลาอันที่สองการเข้าใจนั้นนะต้องไม่ง่ายที่จะเข้าใจต้องยอมรับเลยอันที่สามนะครับต้องไม่ลืมว่ามนุษย์มักจะชอบปกปิดนะมันยากตรงนี้แหละครับเขาชอบปกปิดตัวเองกันข้อยี่สิบเก้าบอกว่าดูสิข้าพเจ้าพบเพียงสิ่งนี้เท่านั้นคือพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ให้เที่ยงตรงแต่มนุษย์ทั้งหลายได้คิดค้นกลอุบายมากมายมนุษย์แต่ละคนก็มีกลอุบายปกปิดตัวเองนะฮะ นะบางคนก็ปกปิดอย่างนั้นปกปิดอย่างนี้นะครับโดยเฉพาะยิ่งยุคปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับคนเราโซเชียลมีเดียเยอะแยะถ่ายรูปคนอื่นมากลายเป็นหน้าตัวเองก็มีเอาแอปไปแต่งรูปตัวเองก็มีพยายามปกปิดก็ไม่รู้ว่ามันเพราะอะไรเหมือนกันนะครับว่ามนุษย์พยายามปกปิดแต่มันด้วยหลายวิธีการแต่มีบางคนอันนี้ดีครับพยายามปกปิดด้วยการพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองนี่เป็นสิ่งที่สุดยอดมากพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองให้คนอื่นเขาพูดในทีหลังว่าคนนี้เป็นคนที่ดีเนื่องจากอะไรครับพยายามเปลี่ยนแปลงที่บ้านผมมีแมวที่โบสถ์ก็มีแมวเราลองสังเกตนะครับมีกระบะทรายให้กับแมวแมวเข้าไปในกระบะทรายทำอะไรครับมันไปถ่ายและวิธีการถ่ายของมันหลังจากนั้นมันจะกลบใช่ไหมครับมันกลบแล้วมันกลบมิดไหมครับสุดท้ายมันกลบไม่มิดถึงกลบมิดสักวันมันก็โผล่นะครับเพราะมันคุยไปคุยมาสักวันมันก็โผล่ออกมาดังนั้นเองขอหนุนใจเราทั้งหลายนะครับว่าเมื่อเราพยายามเข้าใจคนสามประการหนึ่งต้องใช้เวลาที่จะเข้าใจสองไม่ง่ายที่จะเข้าใจและสามต้องไม่ลืมว่ามนุษย์มีจุดที่พยายามปกปิดตัวเองอยู่เสมอดังนั้นเองขอพระเจ้าเมตตาเราครับพยายามเข้าใจกันและกันให้มากที่สุดที่สามารถทำได้และให้โอกาสกันขอใจพรครับ